สวัสดีครับ ผมมนชัยคมในฝักนะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับ ช่องมนชัยคมในฝักนะครับ ก็จะเป็น คลิปยาวนะครับ เป็นการรีวิวงานที่ ก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้า นะครับ มีสองชิ้นงานด้วยกันเป็นมีดเหน็บทั้งคู่นะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกคลิปยาวนะครับ เพราะว่าด้วยปัญหาสุขภาพของช่าง นะครับ ก็เพลาๆงานตรงนี้ไปนะครับ จึงแจ้งให้กับ ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี นะครับได้ทราบไปบ้างแล้วว่า ช่วงนี้นะครับก็ขอหยุดรับงานงานสั่งสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะต้องเคลียร์งานเก่าด้วยนะครับ เคลียร์งานเก่าให้จบ นะครับ ก็คงจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะครับ หรือว่าอาจจะถึงสงกรานต์ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่างจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังมีคลิปสั้นให้ได้ชมกันอยู่เป็นระยะนะครับ แทบทุกวันนะครับ เพราะว่า เป็นงานที่ไม่ต้องทำคลิปนะครับ บางทีถ่ายเป็นภาพถ่ายนะครับ แล้วเอามาประมวลเป็นคลิปนะครับ ให้ได้ชมกัน นะครับ เรามาดู ชิ้นงานเล่มแรกนี้ก่อนนะครับ เป็นไม้ พยุงดำไฟนะครับ หรือบางพื้นที่อาจจะเรียกว่าพยุงตับควายนะครับ เพราะว่า สีก็จะไม่ดำสนิทนะครับ จะออก อมแดงนิดนะครับ หรือว่าจะเป็นพยุงไฟนะครับ แต่ก็ติดไฟน้อยมากนะครับ จะติดไฟน้อยมาก นะครับ ด้านนี้ก็ติดตรงนี้นิดนึงนะครับ สีแดง นะครับ ปลอกคอเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปลอกคอเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ปิดท้ายเหรียญครุฑ นะครับ ปิดท้ายด้วยเหรียญครุฑ ปีหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็ทำเต็มรูปแบบนะครับ ฝังลวดทองแดงแกะลายเชคเกอร์นะครับ ฝังลวดทองแดงสองจุด นะครับ แล้วก็ มีกรอบปิดท้ายเหรียญนะครับ ทำกรอบลักษณะเป็นกรอบนะครับ ด้วยไม้จันทน์นะครับ ซึ่งเป็นไม้มงคล นะครับ ตัวฝักนะครับ ก็แกะลายเชคเกอร์ด้านบนนะครับ แบบ เว้นระยะหรือว่ามีช่องไฟ นะครับ ด้านล่างก็เช่นกันนะครับ ก็จะยกซุ้ม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝังหมุดปลอดสนิมตลอดแนวฝัก นะครับ ทั้งสองข้าง นะครับ เล่มนี้ความยาวเก้านิ้วนะครับ ใบยาวเก้านิ้ว อ่าสิบนิ้วนะครับ ขออภัยเป็นอย่างสูง ใบนี้สิบนิ้วนะครับ ความยาวสิบนิ้วเป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับ เป็นเหล็ก ของญี่ปุ่น นะครับ สี่สอง สี่สองศูนย์ เจ นี่ก็จะเป็นลักษณะของการต้านสนิมนะครับ จะไม่เป็นสนิม นะครับ รักษาดูแลง่าย นะครับ ความยาวของใบสิบนิ้วนะครับ ตั้งแต่คอกัน จนถึงปลายสิบนิ้วนะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้ นะครับ ก็จะค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับ ใน ในบรรดามีดเหน็บนะครับ เพราะว่าใหญ่สุดจริงๆก็เคยทำก็แค่สิบ สิบห้านิ้วนะครับ สิบห้านิ้ว นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์ไซส์ L ก็ว่าได้นะครับ ก็คือไซส์ใหญ่ นะครับ เป็นทรงสุโขทัยนะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับ ก็จะอิงจากทรงของการะเกดมานะครับ ก็อาจดัดแปลงนิดๆนะครับ จะช่วงตรงนี้ก็จะอ่อนช้อยนิดนึง นะครับ ก็ดัดหลังโค้ง นะครับ มาถึงคอกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบความคมนิดนึงนะครับ กับกระดาษ นะครับ เพราะว่าช่างไม่มีโอกาสที่จะ ไปทดสอบโดยการฟันไม้ฟันอะไรได้นะครับ นะครับ ก็ ขัดเงารับคมนะครับ แต่ก็ยังไม่เงามากนะครับ เพราะว่า ตัวใบมีดมันถูกน้ำมันด้วยนะครับ ถูกน้ำมันก็จะทำให้เป็นลักษณะคล้ายๆฝ้าเกาะนะครับ ก็จะ ไม่เงามากนะครับ นอกจากเราจะมาเอาผ้าสะอาดมาเช็ด นะครับ เช็ดให้สะอาดก็จะมีความเงากว่านี้นะครับ นะครับสิบนิ้วนะครับ ก็จะ ใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วอีกเล่มนึงนะครับ เล่มนี้แปดนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบความเล็กความใหญ่ นะครับ ระหว่างแปดกับสิบนะครับ อันนี้คือเอาตรงคอกันไปเสมอกันเท่ากันนะครับ ตัวฝักก็จะสั้นกว่า นะครับ เล่มนี้แปดนิ้วนะครับ ก็เป็นไม้พยุงอีกเช่นกันนะครับ เป็นพยุง ดำไฟนะครับ แต่สีแดงมากนะครับ สีแดงมากกว่าสีดำ แล้วก็ลายค่อนข้างจะ สวยนะครับ นะครับ ในส่วนของการทำด้ามทำอะไรก็คล้ายๆกันนะครับ ปลอกคอเป็น ปลอกคอลายไทยนะครับ เป็นปลอกคอหล่อทองเหลือง นะครับ ก็มีการฝังลวดทองแดงพันเกลียวนะครับ แกะลายเชคเกอร์ที่ตัวด้ามนะครับ แล้วก็ฝังท้ายเหรียญครุฑ นะครับ ตัวฝักนะครับเราก็จะ ทำคนละแบบกับเล่มสิบนิ้วนะครับ เดี๋ยวให้ชม ชัดๆนะครับตัวแปดนิ้วนี้เราจะแกะ ทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัวปอกนะครับยกเว้นตัวตรงซุ้มตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นร่อง นะครับเป็นร่องกลางนะครับกั้นไว้ขั้นไว้นะครับ ก็จะแกะบนล่าง นะครับอันนี้ก็จะแกะทั้งฝัก นะครับแกะแบบเป็นระยะอีกเช่นกันนะครับเป็นการแกะแบบเป็นระยะ นะครับ ยุงดำไฟลายค่อนข้างจะสวยมากนะครับและมีลายสวย นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กผานไถนะครับเป็นเหล็กผานไถตาแพะนะครับของโปรตุเกส นะครับ ตัวนี้จะเป็นสนิมนะครับมีโอกาสเป็นสนิมแต่ก็ ไม่ถึงกับเป็นจนน่าเกลียดนะครับก็ค่อนข้างจะต้านสนิมพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังเป็นสนิมอยู่ถ้ารักษาดูแลไม่ดีก็อาจจะเกิดสนิมได้นะครับ เป็นใบขนาดแปดนิ้วทรงเดียวกันนะครับทรงสุโขทัย นะครับ การ เข้าด้ามนะครับเข้าด้ามนะครับเราจะใช้กาวอีพ็อกซี่นะครับ ใช้กาวอีพ็อกซี่ใส่ นะครับก็จะมีความแข็งแรงทนทานนะครับไปใช้ งานหนักบ้างอะไรบ้างไม่ต้องกลัวว่าจะหลุด นะครับ ตัวนี้ก็จะต่อ ต่อท้ายสองขยักนะครับเป็น ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้ ขนุนนะครับเป็นไม้ขนุนตายพายนะครับ ตัวสีขาวๆนี่ก็เป็นแผ่นอะคริลิกธรรมดานะครับแล้วก็มา ทำกรอบด้วยไม้จันทน์นะครับ เดี๋ยวลองมาชมความคมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เอาพร้อมส่งให้ลูกค้านะครับพร้อมที่จะออกเดินทางไปหาลูกค้า ครับซึ่งได้สั่งกันไว้นานแล้วนะครับสั่งกันไว้นานแล้วนะครับก็ รอกันพอสมควรนะครับเพราะว่าสุขภาพช่างช่วงนี้แย่จริงๆนะครับตั้งแต่ต้นปีมานะครับก็ทำงานได้ไม่เต็มวันนะครับไม่เต็มที่นะครับ จากที่เคยทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ถึงครึ่งนะครับ แล้วก็ยังขึ้นงานใหม่อีกสองชิ้นนะครับเป็น เล่มนี้เป็นมีดเก่านะครับมีดเก่าของลูกค้ามาให้ทำใหม่นะครับเปลี่ยนด้าม นะครับเปลี่ยนด้ามแล้วทำปลอก นะครับ ปลอกก็เป็นไม้สาทรนะครับเป็นไม้สาทร นะครับติดกระพี้นะครับลายสวย นะครับก็ยังไม่ได้ แกะ ด้านในฝักนะครับยังไม่ได้แกะ นะครับเพียงแต่ขึ้นรูปฝักเอาไว้ก่อน นะครับ กับเล่มนี้นะครับซึ่งด้ามเปลี่ยนใหม่นะครับก็เป็นไม้ พยุงดำไฟลายสวยๆเลยนะครับ แล้วอีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นมีดเหน็บขนาดแปดนิ้วนะครับ สี่สองศูนย์ เจ เหมือนกันนะครับภายใต้แบรนด์ของมหาชนนะครับ ตรามหาชนเราก็จะติดตรงนี้นะครับ ติดตรงนี้เลย นะครับเป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ ที่ ไม่เป็นสนิมอีกเช่นกันนะครับเป็นขนาดแปดนิ้ว ก็เป็นลูกค้าเจ้าเดียวกับที่สั่งสิบนิ้วไว้นะครับก็เดี๋ยวส่งสิบนิ้วไปก่อนนะครับ แปดนิ้วก็จะส่งตามไปทีหลังนะครับเพราะว่าเพิ่งลงลงมือทำนะครับ เป็นไม้มะขามนะครับ เป็นไม้มะขามโปร่งฟ้า นะครับเป็นไม้ มะขามที่มีอายุมากนะครับ ฝักก็เหมือนกันนะครับ ฝักก็เป็นไม้มะขามโปร่งฟ้าอีกเช่นกัน นะครับจะเริ่มแกะด้านในแล้วนะครับ กำลังจะเริ่มแกะด้านในแล้วนะครับเราก็ เดินเส้นนะครับเดินเส้นแนวสัน นะครับด้วย trimmer ไปหนึ่งเส้น นะครับตลอดของใบมีด นะครับพร้อมที่จะแกะ นะครับการเดิน trimmer นะครับการเดิน trimmer เราเดินความลึกนะครับความลึกของร่องนะครับแค่ครึ่งหนึ่งของความหนาของสัน นะครับความหนาของสันมีดนะครับเราวัดดอก trimmer ให้ได้ครึ่งหนึ่ง นะครับก็จะ ได้ออกมาประมาณนี้นะครับเวลาเอามาประกบกันแล้วก็จะ มันก็จะเท่ากับความหนาของใบมีดพอดี นะครับก็จะไม่ทำให้หลวมจนเกินไปนะครับ เป็นไม้มะขามโปร่งฟ้านะครับ สองเล่มนะครับที่จะขึ้นใหม่นะครับก็ยังมีงานขวานอีกอะไรอีกนะครับแต่ก็ ขึ้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าสองเล่มเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ มี เอฟ ซี นะครับโทรมาหา นะครับ ฝึกทำด้ามนะครับด้วยตัวเองนะครับทำด้ามมีด นะครับแล้วก็เกิดปัญหา นะครับคือแนวสันนะครับอยู่สูงกว่าตัวปอก นะครับอยู่สูงกว่าตัวปอก นะครับถามว่าจะแก้ไขปัญหา ได้ยังไง นะครับ ก็มันเป็นเรื่องที่ แก้ไม่ค่อยตกนะครับ เรื่องการเจาะรูกัน นะครับ ถ้าเราไม่มีสว่านแท่นนะครับ เราใช้สว่านมือนี่มีโอกาสที่จะ ผิดพลาดสูง นะครับ เพราะว่า เราจะเวลาลงสว่านไปเราอาจจะ ไม่ค่อยเที่ยงนะครับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ขึ้นบนลงล่างบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ นะครับ ก็จะแก้ไขยาก นะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งลูกค้า เอฟ ซี ที่ถามมานะครับ สังเกตดูแล้ว เขาจะทำด้าม เกือบเสร็จแบบนี้เลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ แล้วค่อยมาเจาะทีหลัง นะครับ อันนี้ยิ่งลำบากนะครับ ยิ่งลำบากเพราะว่าจะแก้ไขยากมาก นะครับ จะแก้ไขยาก นะครับ วิธีแก้ที่ที่เผื่อหายนะครับ ผมก็เลยแนะนำไปว่า หนึ่งให้เจียส่วนนี้ออกไปบ้าง นะครับ สอง เอาตัวกันมีด นะครับ ดัดกันมีดให้โค้งนิดนึง นะครับ คือให้โค้งลง นะครับ จากแนวตรงๆอยู่อย่างนี้ทำให้โค้งลง เวลาเราใส่กันเข้าไปแล้ว อาจจะเสมอได้นะครับ แต่ถ้าแก้ไขไม่ได้แล้วก็คงต้องทำใหม่ นะครับ คงต้องทำใหม่ นะครับ อย่างที่ช่างเคยบอกนะครับว่าพอใส่ปลอกคอเสร็จปุ๊บนะครับ เราเจาะรูทันทีเลย นะครับ เน้นจุดกึ่งกลางให้ได้นะครับ เน้นจุดกึ่งกลางให้ได้ นะครับ ด้านหน้านี้นะครับ เวลาใส่ปลอกคอเสร็จ แล้วจะให้ดีเราต้องเอาตัวกันมีดนะครับ ลองมาวัดดูนะครับ ลองมาเทิร์นดูว่ากันมีดลึกไปถึงไหน นะครับ แล้วก็ขีดไว้นะครับ เผื่อเวลาเราเจาะนะครับ เวลาเราเจาะนะครับ เราต้องเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ อย่าตั้งแบบนี้นะครับ ถ้าตั้งตรงแบบนี้ นะครับ ตั้งตรงแบบนี้เจาะลงไป มีโอกาสที่จะเอียงซ้ายเอียงขวาได้สูงนะครับ ขึ้นบนลงล่าง ได้ได้ได้สูง นะครับ แล้วเวลาเจาะเราจะได้ดูแนวนี้ไว้นะครับ แนวของกันไว้ ว่าแนวกันเราอยู่ในด้ามมันจะอยู่ในลักษณะไหน ประมาณไหนถึงไหนนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราใช้ดูได้นะครับ ก็เลยแนะนำไป นะครับ ท่านใด เอฟ ซี ท่านใดมีปัญหาก็สงสัยก็ถามมาได้เลยนะครับ ทุกๆเรื่องนะครับ เพราะว่าช่าง ลงคลิปมาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็หกร้อยกว่าคลิปนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่จะสอนไม่มีอะไรที่จะแนะนำแล้วนะครับ ก็ถ้าดูแล้วติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับแล้วอยากจะสอบถามก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ส่วนตัวได้เลย เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก เก้า หก นะครับ ช่างจะเอาเบอร์โทรติดไว้กับคลิปสั้นทุกคลิป นะครับ เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ เป็นเบอร์ไลน์ด้วยก็ add ไลน์มาคุยกัน วิดีโอคอลคุยกันนะครับ จะได้เห็นของแท้เห็นของจริง นะครับ ก็จะเข้าใจมากขึ้นเข้าใจไวขึ้น นะครับ เวลาเราดูคลิปที่ ผมแนะนำไว้นะครับ อาจจะ มันก็เข้าใจในระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะไม่ถ่องแท้นะครับ ถ้าเราได้ บอกกันปากต่อปากนะครับ มันมีโอกาสที่จะ ทำได้ง่ายทำได้ไวกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้นะครับคงจะเอาไว้เท่านี้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับก็ สิ้นปีนี้ก็ครบสามปีแล้วนะครับสำหรับช่อง YouTube มนชัยคมในฝัก นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอ ฝากด้วยนะครับมนชัยคมในฝักจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำด้ามมีดฝักมีดด้ามขวาน นะครับ หรือแม้กระทั่งการลับคมขัดใบขาวอะไรต่างๆนะครับการใส่ปลอกคอการ แกะลายเช็คเกอร์การยกซุ้มการฝังหมุด การฝังลวดทองแดง นะครับมีแนะนำไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ